ตำนานนางไม้
Once again.
ตำนานนางไม้ นางไม้ตามความเชื่อของไทย คือสตรีสาวสวยไว้ผมประบ่า ห่มสบายเฉียงบ่า นุ่งห่มจีบงดงาม ที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ แต่นางไม้ในความเชื่อของทางตะวันตกเรียกว่า นิม ซึ่งจะแตกต่างจากนางไม้ไทย โดยที่นิมมักจะไม่นุ่งห่มเสื้อผ้า จะเป็นผีที่ไม่มีความก้าวหน้าทางด้านการแต่งกาย ซึ่งนิมคือสตรีที่เป็นร่างตัวแทนของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ หรือเป็นผู้ติดตามของเหล่าทวยเทพ หากจะเปิดตำนานนางไม้ที่เล่าขานต่อๆกันมานั้น จะอธิบายได้ว่า นางไม้ไทย ตามความเชื่อของไทยนั้น สามารถแสดงฤทธิ์ทำให้คนไม่กล้าตัดต้นไม้ เช่น อาจจะร่ายมนต์ทำให้คนที่ตัดต้นไม้ต้องล้มเจ็บ เป็นไข้ หรือคลุ้มคลั่ง เป็นบ้าเสียสติ นางไม้ที่ปรากฏในภาพวาดหรือนิยาย หรือเรื่องเล่าต่างๆ มักถูกจินตนาการว่า เป็นหญิงสาวสวยงาม ผมยาวสลวยประมาณประบ่า นุ่งห่มผ้าจีบ ห่มสบายเฉียง แต่ถ้านางไม้ที่เป็นฝ่ายชายจะเรียกว่า ลุกขเทวดา ซึ่งลุกขเทวดาจะประจำอยู่ที่ต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นต้นไทร ส่วนนางไม้ที่เป็นผู้หญิงจะอยู่ต้นไม้ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก ในหลายๆแห่ง ชาวบ้านจะผูกผ้าสีสามสีที่ต้นไม้หลังจากที่มีคนเห็น นางไม้ในความเชื่อของไทยมีทั้งดีและร้าย นางไม้ที่ดี มักจะปรากฏกายในรูปแบบสวยงาม มาเตือนเหตุเพศภัยให้แก่มนุษย์ที่ดูแลต้นไม้นั้นๆ ส่วนนางไม้ที่ร้ายจะออกมาหลอกผู้ชายให้หลงไหล แล้วก็เอาไปทำสามีหรือไม่ก็ฆ่าให้เสียชีวิต ภูตนางไม้มีหลายประเภท เช่น นางตะเคียน นางตานี ก็คือเป็นนางไม้เช่นกัน หากเกิดขึ้นในธรรมชาติ แต่จะไม่นับที่ว่ามีคนเสียชีวิตโดยผูกคอตายกับต้นตะเคียน แล้วเกิดมีวิญญาณสิงอยู่ที่ต้นไม้นั้น แบบนี้จะไม่ถือว่าเป็นนางไม้ นางไม้มีหลากหลายประเภท ตามชนิดของต้นไม้ที่สิงอยู่ อย่างเช่น ตะเคียนและตานี แต่นางไม้ที่เป็นนางตะเคียน หรือนางไม้ที่ประจำต้นไม้ใหญ่ๆนั้น ว่ากันว่ามักจะมีนิสัยดุร้าย กว่านางไม้หลายๆประเภท เพราะเป็นต้นไม้ใหญ่อาจเป็นสิบปีหรือว่าเป็นร้อยปี ซึ่งแผ่กิ่งก้านสาขาลำต้นสูงใหญ่ให้รู้สึกน่ากลัว ในสมัยก่อน มีความเชื่อเรื่องแต่งงานกับนางไม้ โดยเฉพาะทางใต้เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวเมืองสงขลา เกิดจากเมื่อมีใครไปไหว้หรือบนบานขอให้นางไม้ช่วยเหลือเรื่องต่างๆหากสำเร็จด้วยดี ก็บนบานว่าจะแต่งงานกับนางไม้ด้วย เพื่อเป็นการสังเวยตอบแทนนางไม้ การแต่งงานกับนางไม้ ของทางใต้ มีตำนานเล่าว่า มีนางไม้ปรากฏนิมิตให้เห็นหลายครั้งที่ต้นมะม่วงขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง บรรดาชาวบ้านจึงได้ปั้นรูปหญิงสาวขนาดเท่าคนจริง แต่งกายงดงามพร้อมเครื่องประดับ สร้างเป็นรูปเคารพไว้ที่ศาล โดยการก่ออิฐเล็กๆ ใต้ต้นไม้ พวกชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่ม่วงทอง ตำนานบางเมือง มีการเล่าแตกต่างกันออกไป ว่าครั้งหนึ่ง มีธิดาของเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ถูกโจรจับตัวมา เพื่อปล้นและเรียกค่าไถ่ ระหว่างทางได้ถูกฆ่าจนเสียชีวิต พวกโจรนำศพไปซ่อนอยู่ในโพรงต้นมะม่วงใหญ่ ต่อมาธิดาเจ้าเมืองแสดงอิทธิฤทธิ์อภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ จนชาวบ้านนับถือและทำการบวงสรวง โดยพิธีกรรมบวงสรวงมักมีการฝากตัวและบุตรหลาน ให้เป็นลูกหลานของเจ้าแม่อีกด้วย เพื่อให้เจ้าแม่คุ้มครองอย่างดี เมื่อครอบครัวใดที่ทำพิธีฝากตัวแล้ว ก็ต้องทำพิธีแต่งงานกับเจ้าแม่ โดยเฉพาะชายที่มีอายุครบบวช พอใกล้ก่อนบวช ต้องเข้ามาทำพิธีแต่งงานกับเจ้าแม่เสียก่อน จะได้ปลอดภัยและเป็นมงคลชีวิตต่อไป ซึ่งถ้าได้ทำพิธีกรรมแล้ว หลังจากที่สึกไปแล้ว ก็สามารถไปเข้าพิธีแต่งงานกับสาวอื่นได้ แต่ถ้าชายนั้นมีบุตรคนโตเป็นลูกชาย ก็จะต้องเข้ามาทำพิธีแต่งงานกับเจ้าแม่สืบแทนบิดา แต่ถ้าไม่มาทำพิธี รุ่นนั้นจะพบเจอกับอาถรรพ์ต่างๆ ตำนานนางไม้ ถูกนำมาทำเป็นหนังและละครหลายเรื่อง หลายเวอร์ชั่น เช่นละครเรื่องเตียงนางไม้ทางช่องสาม และหนังเรื่องนางไม้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง